จาก EP ก่อนครับผมที่ผมได้เล่าเรื่อง Broker A-book กับ B-book ว่าต่างกันยังไงวันนี้จะรีวิว Broker A-book ที่ผมเลือกมาแล้วก็เลือกที่จะใช้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับผมแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยครับผมว่าทำไมต้องเป็น Broker นี้เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับ Broker ที่จะรีวิวในวันนี้ครับผมเป็น Broker Vantage นะครับก็เป็นอีก Broker ที่เป็น A-book นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง A-book เนี่ยย้อนไปฟังคลิปก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวผมแนบคลิปให้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ Vantage ครับเป็น Broker ที่ประสบการณ์นะครับก็เปิดมามากกว่า 15 ปีแล้วครับผมแล้วก็ได้รับการกำกับดูแลนะครับจากประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับมีฐานลูกค้ามากกว่า 500,000 รายทั่วโลกพร้อมกับระบบการเทรดแล้วก็มั่นคงโปร่งใสครับผมรางวัลเนี่ยมีมากมายตามนี้เลยนะครับในส่วนของตัว license ครับผม FCA ASIC FSCA เนี่ยมีครบแล้วก็คุณผู้ชมสามารถไปเช็คเลข license ได้นะครับก็เลข license ตามนี้เลยนะครับผมทีเนี้ยนะครับปัญหาที่คุณผู้ชมหลายท่านเจอแบบถอนเงินไม่ได้อะไรแบบนี้ครับผมกรณีที่เป็น Broker ประเภท A-book ครับคุณผู้ชมผมจะยกตัวอย่างเป็น Broker หุ้นไทยเนาะถ้าเป็นพวก Broker หุ้นไทยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเงินของผู้ชมเนี่ยอยู่ใน Broker เนาะที่มีกลตรับรองเนี่ยนะครับเวลา Broker ล้มละลายหรือว่า Broker พังมาครับผมถ้ามีหน่วยงานกำกับดูแลแบบนี้นะครับ ตัว Broker เองเนี่ยเขาจะมีเงินสำหรับประกันให้ลูกค้าครับผมว่าถ้าโบรกฉันล้มเนี่ยลูกค้าต้องได้เงินคืนก่อนนะอันนี้คือยกตัวอย่างเป็นตลาดหุ้นในประเทศไทยก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น Broker ประเภท A-book ที่มันมีการควบคุมกำกับดูแลเยอะนะครับก็เลยจะให้คำตอบกับคุณผู้ชมตรงนี้ได้แล้วก็ผมไปเช็คกับทีมงานของตัว Vantage นะครับผมว่าผมถามไปเลยครับผมว่าถ้า Broker พัง Broker ล้มเนี่ยเงินลูกค้าหายไหมแล้วก็ประกันมีอยู่เท่าไหร่นะครับที่จะประกันเงินให้เราครับผมว่าเรามั่นใจว่าเราได้เงินคืนแน่ๆนะครับอย่างแรกครับคุณผู้ชมนะครับเขาจะแยกเงินลูกค้าออกจากเงินบริษัทก็คือเงินบริษัทเนี่ยจะไปค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งใช่ไหมเงินที่เราเติมเข้าไปครับผมจะถูกแยกอีกบัญชีหนึ่งเพื่อเก็บแยกกันครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเราที่เติมเข้าไปไม่ใช่เงินของ Broker หรือว่าเงินของบริษัทตัวของประกันเนี่ยมีเหมือนกันกับ Vantage ครับผมก็คือเขาทำประกันไว้ครับผมว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาเขาก็จะรับประกันเงินกับลูกค้านั่นเองนะครับก็ประกันเงินลูกค้าสูงสุด1ล้านดอลลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เราฝากเข้าไปเนี่ยนะครับเชื่อมั่นได้พอสมควรนะครับนี่คือการประกันเงินลูกค้าครับผมว่ากรณีที่แบบว่าโบรกล้มละลายขึ้นมาลูกค้าจะได้เงินก่อนนะครับจำนวนที่เขาประกันให้ก็ประมาณนี้ครับผู้ชม Broker ประเภท A-book ครับเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับออเดอร์ของเราจะถูกส่งไปที่ LP หรือว่า Liquidity Provider อันเนี้ยคือ A-book เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความโปร่งใสตรงนี้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภท B-book ใช่ไหมครับออเดอร์ของผมที่กดเข้าไปเนี่ยอาจจะไปจับคู่กับออเดอร์ของคุณผู้ชมแบบนี้ได้ อันนี้คือ player เล่นกันเองนะครับของ B book เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น A book เนี่ยนะครับออเดอร์จะถูกส่งเข้าไปที่ตลาดกลางนะครับหรือว่าผู้ให้สัญญาณนั่นเองนะครับถ้าเป็น Broker ประเภท A book ครับผมก็จะไม่มีความขัดแย้งระหว่างเรากับ Broker ครับผมเพราะว่ากำไรของ Broker ที่เป็น A book เนี่ยจะมาจากค่าคอมมิชชั่นเป็นหลักครับผมพวกค่า spread พวกค่าคอมมิชชั่นเป็นหลักไม่ได้มาจากการขาดทุนของเรานะครับแล้วก็ราคาครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเป็นแบบราคาที่ใกล้เคียงกับตลาดจริงมากๆครับผมก็จะมีบวกค่า spread ที่เป็นค่าคอมของเขาไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องความ slippage อะไรแบบนี้หรือว่าการ requote นะครับถ้าเกิดว่าเป็น A book เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังแยกความต่างนะครับผมว่า A book กับ B book ต่างกันยังไงนะครับก็เปรียบเทียบแบบละเอียดให้คุณผู้ชมฟังแล้วเนาะย้อนกลับไปดูได้นะครับเทรดผ่านแอปไหนได้บ้างหรือว่าเทรดผ่านเว็บไซต์ไหนได้บ้างนะครับแพลตฟอร์มการเทรดนะครับที่Vantage มีให้ครับผมก็คือจะเป็น MT4 MT5 แบบที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้เลยครับผมเป็น MT4 กับ MT5 เนาะเว็บไซต์ที่ 2 ที่เราสามารถใช้ได้ครับคุณผู้ชมก็คือ TradingView นะครับก็คือจะผูกบัญชี Vantage เข้าไปกับ TradingView นะครับแล้วก็ คุณผู้ชมสามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เลยเช่นเดียวกันครับผมแต่ก็รีวิวที่จริงใจเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับถ้าเราเทรดบน TradingView ครับถ้าตลาดมันผันผวนใช่ไหมครับมันจะมีความหน่วงอยู่ซึ่งจะหน่วงกว่า MT5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสถียรสุดจะเป็น MT5 เหมือนเดิม MT4 MT5 เหมือนเดิมเนาะอันนั้นน่ะลื่นสุดแต่ TradingView ครับผู้ชมนะครับผมลองกดดูแล้วครับมันจะมีความหน่วงอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ปกติครับผู้ชมแบบว่าไม่มีข่าวตลาดไม่ได้ผันผวนแรงมากตลาดเคลื่อนไหวปกติช่วงแบบบ่าย 3 5 โมงเย็นอะไรแบบนี้ครับผมมันก็จะมีความเทรดได้ปกติอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามผมที่ตลาดมันวิ่งเร็วแบบฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับแบบนี้นะครับ TradingView จะมีความหน่วงอยู่ผมก็เลยถามว่าอ่ะทำไม TradingView มันถึงหน่วงใช่ไหมครับผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเรากดผ่าน MT5 ใช่ไหมครับผมเนี่ย MT5 เนี่ยก็ MT5 จะส่งเข้า Broker แล้วก็ไปที่ LP ใช่ไหมแต่พอเป็น TradingView ครับผู้ชมมันก็ MT5 นะครับเข้า Broker ไป TradingView ไป LP อะไรแบบนี้คุณผู้ชมคือมันจะส่งกลับไปกลับมาแบบนี้หลายต่อพอส่งหลายต่อแบบนี้มันก็เลยทำให้การเทรดบน TradingView นั้นมีการหน่วงอยู่นะครับก็อันเนี้ยอยากเล่าข้อดีข้อเสียให้คุณผู้ชมฟังตัวนี้ครับผมว่าถ้าเป็นตลาดปกติเราเทรดผ่าน Trading ได้สบายแต่ถ้าเกิดว่าตลาดแบบผันผวนแรงๆแบบนี้ MT5 เสถียรกว่านะครับผมก็ชอบเทรดผ่าน MT5 มากกว่าแต่บางครั้งก็อยากเทรดผ่าน TradingView บ้างคุณผู้ชมลองเปิดพอร์ตมา test ดูก็ได้นะครับเปิด demo ได้หมดเนาะนะครับแล้วก็สามารถเทรดผ่าน Vantage ได้แล้วก็เป็น แพลตฟอร์มนะครับ Pro Trader ก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็น 2 ตัวนี้เนาะนะครับที่ test ดูนะครับ ก็การเข้าออเดอร์แบบนี้ไม่หน่วงแล้วก็ไม่มี requote คุณผู้ชม ตั้งแต่เทรดมาไม่มี requote เลย ตามนี้ครับผมสำหรับแพลตฟอร์มการเทรดเนาะประเภทบัญชีของ Broker Vantage นะครับ ก่อนหน้านี้ครับผู้ชมผมไปใช้ A-Book มาหลายเจ้า Axi ก็เป็น A-Book นะครับผู้ชม Axi CDX นะ Broker Axi เป็น A-Book เหมือนกัน ปัญหาของ A-Book ส่วนใหญ่ก็คือนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็น A-Book เขามี LP ใช่ไหมครับผม ประเภทบัญชีของเขาอ่ะส่วนใหญ่เนาะจะน้อยคุณผู้ชม ประเภทบัญชีอ่ะน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของ swap ส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมนะพวก A-Book อ่ะไม่ฟรีคุณผู้ชมถือข้ามคืนใช่ไหมถ้าไม่ฟรี swap มันจะเสียดอกเบี้ยข้ามคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถือยาวไม่ได้ใน A-Book ก็คือส่วนใหญ่เนาะก็จะมีประเภทบัญชีน้อยนะครับไม่ฟรี swap แล้วก็ค่า spread ครับผู้ชมนะครับบางโบรกเนี่ยนะครับค่า spread มันกว้างนะครับพอค่า spread กว้างนะครับหรือว่าค่าคอมแพง spread กว้างค่าคอมแพงสำหรับ A-Book บางเจ้า และที่สำคัญไปกว่านั้นครับผู้ชมนะครับเติมเงินขั้นต่ำนะบางโบรกอ่ะขั้นต่ำคุณผู้ชม 200เงี้ยต้นทุนบางส่วนอ่ะแพงสำหรับบางโบรกเนาะ ที่เป็น A-Book อ่ะต้นทุนแพงและที่สำคัญมากกว่านั้นครับผู้ชม ถอนเงินอ่ะใช้เวลานานนะครับรีวิวแบบจริงใจเหมือนเดิมคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับ Broker ที่เป็น A-Book เนี่ยนะครับผมไปใช้ของ IC Market มาระบบนะครับก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับประเภทบัญชีของเขาอ่ะมีน้อยเทรดผ่าน TradingView ได้เหมือนกันนะประเภทบัญชีอ่ะมีน้อยออปชั่นมีให้เลือกไม่เยอะนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมพอเราฝากเงินเข้าไปเงินเข้าทันทีนะแต่ตอนถอนเนี่ยนะครับผมถอนตอนประมาณเย็นๆครับคุณผู้ชมเงินเข้าอยู่ที่ประมาณสัก5โมงเช้าอะแต่ของ Vantage นะครับคุณผู้ชมแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างดีเพราะเอากันตามตรงคุณผู้ชมผมดูจากประเภทบัญชีดูจากทรงดูจาก leverage ที่ให้ใช้คือ Broker อื่นครับผมที่เป็น A-book เนาะเขาจะให้ leverage ที่น้อยคุณผู้ชมเห็นไหมครับผมว่า A-book ส่วนใหญ่อะมันจะให้ leverage น้อยประเภทบัญชีก็น้อยฟรี swap ก็ไม่มี spread ก็กว้างค่าคอมก็แพงบางโบรกฝากเร็วแต่ถอนช้าอาจจะใช้เวลา1วันบางโบรกใช้2วันบางโบรกอาจจะใช้ครึ่งวันนะครับแต่ที่ผมเลือก Vantage มาเพราะประเภทบัญชีครับคุณผู้ชมดูทรงแล้วดู leverage ที่ให้ดูประเภทบัญชีดูการฝากถอนเขาทำมาเพื่อจะ knock Exness ครับคุณผู้ชมเขาทำมาเพื่อ knock Exness เลยครับผมดูจากการเทียบบัญชีต่อบัญชีแล้วก็การให้ leverage แล้วก็มีพลายกระซิบครับคุณผู้ชมคาดว่านะครับ leverage unlimit จะมาในปี 2026 เดี๋ยวถ้ามียังไงเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งทีแต่ว่าตอนนี้นะครับประเภทบัญชีของเขามีค่อนข้างหลากหลายพอสมควรนะครับไซส์ที่เลือก Vantage ครับผู้ชมประเภทบัญชีเนี่ยมีหลากหลายสเปคให้คุณผู้ชมเลือก leverage สูงสุดเนี่ย1ต่อ 2,000 ครับผม leverage เยอะและประเภทบัญชีเยอะแล้วและที่สำคัญตอนเปิดพอร์ตครับคุณผู้ชมเลือกได้ว่าจะเอาฟรี swap ก็คือไม่มีดอกเบี้ยข้ามคืน หรือจะเอาไม่ free swap ก็ได้ คุณผู้ชมเลือกได้ตั้งแต่ตอนเปิดพอร์ตครับผมว่าเอา free swap หรือไม่เอา ทีเนี้ยเรื่องของ spread ครับคุณผู้ชมก็จะเหมือนกับ Broker หลายๆโบรกที่คุณผู้ชมเคยใช้มาครับผมคือไม่ได้ น้อยเวอร์แล้วก็ไม่ได้เยอะเวอร์ แล้วค่าคอมมิชชั่นก็เป็น ค่าคอมแบบปกติ และบัญชี ECN นะครับก็ยัง มีเหมือนกับ Broker A-book ทั่วไป มีให้คุณผู้ชมเลือกหลากหลายมากผมว่าจะเอาสเปคประมาณไหนนะครับ ฝากเงินคุณผู้ชมขั้นต่ำประมาณสัก 50 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถอนเงินขั้นต่ำ30 ดอลลาร์ ซึ่งผมลองถอนดูได้คุณผู้ชม ถอนมา 2-3 รอบคุณผู้ชม ไม่เคยเกิน 5 นาที มีอยู่ครั้งหนึ่งถอนแล้วเข้าเลยก็มีนะครับ ของตัว Axie ที่ผมเคยถอนเนาะก็ถอนแล้วเข้าเลยเป็น A-book เหมือนกัน อันเนี้ยถอนแล้วเข้าเลยเหมือนกัน เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมไปดูคนอื่นเขารีวิวมาใช่ไหม เขาบอกว่า Vantage ถอนนานมาก ผมก็เลยลองถอนดูในล่าสุดครับผู้ชมนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นเดือนตุลาคมเดือนนี้เลยนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีเงินเข้าเลยนะครับ ก็เร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม A-book มีตั้งหลายเจ้าทำไมผมถึงเลือก Vantage นะครับ ไปดูประเภทบัญชีกันทุกผู้ชมนะครับ อันนี้จะยาวนิดนึงเพราะว่ารีวิวตรงไปตรงมาตามประสบการณ์ที่ใช้งานนะครับ ประเภทแรกครับผู้ชมนะครับ ก็จะเป็น standard เนาะก็จะเป็นแบบบัญชีมาตรฐานที่ทุก Broker มีครับผู้ชม เรื่องของ spread เนี่ยกลางๆครับผู้ชมไม่มากไม่น้อยจะอยู่ที่ถ้าเกิดว่า เราเลือกบางบัญชีผู้ชมนะครับ มันก็จะมี spread ที่15 20 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสูงเนี่ยจะเป็นแบบประมาณ 25-30 ช่วงนี้แหละคุณผู้ชมนะครับ จะเป็น spread ประมาณนี้ อันนี้ครับผม standard เนี่ยไม่มีค่าคอม แต่มี spread ครับผมเติมขั้นต่ำ50 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ กับนี่คือสิ่งที่เป็นเหตุผลครับผมว่าทำไมผมถึงเลือก Vantage เพราะ A-book ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะใช้ต้นทุนทั้งต้นทุนทางเงินต้นทุนทั้งเวลาในการถอนเยอะแต่ Vantage ครับผมมีบัญชีเซ็นให้คุณผู้ชมที่ทุนน้อย หรืออยากบริหารหลอตให้เหมาะสมเนี่ยซอยหลอตย่อยลงไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนะครับก็จะไม่มีค่าคอมนะครับแต่มีค่า spread นั่นเองคุณผู้ชมเติมเงินขั้นต่ำ50 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีมาตรฐานเนี่ยจะมีทั้ง standard แล้วก็เส้นนะครับ เหมือนกับที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้เมื่อกี้ครับผมว่าตอนที่คุณผู้ชมเปิดพอร์ตเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอา free swap หรือไม่ free swap นะครับเลเวลสูงสุด1ต่อ 2,000 ให้กันมาแบบจุกๆ บางโบรกให้แค่1,000เดียว แต่ Vantage นะครับให้ 2,000 นะครับ แล้วก็ บัญชีถัดมาคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับบัญชี Pro ของโบรกอื่นเนาะโบรกอื่นเนี่ยเขาจะมีบัญชี Pro ที่เติมเงินขั้นต่ำแบบ500ดอลลาร์บ้าง1,000ดอลลาร์บ้างใช่ไหมของ Vantage เนี่ยจะเป็นบัญชีที่ชื่อว่าพรีเมียมครับผมเติมขั้นต่ำ500ดอลลาร์นะครับซึ่งเหมือนเดิมคุณผู้ชมมันก็จะเหมือนกับโบรกอื่นนะครับผมไอ้บัญชีประเภทพรีเมียมเนี่ยนะครับ spread ของ บัญชีพรีเมียมครับผู้ชมมันก็จะแคบลงมาจากตัวของ Cent แล้วก็ Standard ก็คือมันจะแคบไปอีกแต่ว่าก็ต้องแลกกับการเติมเงินขั้นต่ำที่500ดอลลาร์นะครับก็ตามนี้สำหรับประเภทบัญชีที่3เนาะประเภทบัญชี Pro นะครับก็เหมาะกับคุณผู้ชมนะครับที่มีเงินขั้นต่ำ 10,000 ดอลลาร์นะครับอันเนี้ย spread จะแคบสุดแล้วก็ค่าคอมมาถูกที่สุดถ้าเอาประหยัดต้นทุนที่สุดเนี่ยก็จะดีสุดแต่ว่าแลกกับเงินต้นที่ใช้เยอะมากนั่นเองคุณผู้ชมนะครับส่วนสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสายประหยัดเนาะนะครับ บัญชีประเภท raw คุณผู้ชมนะครับ raw ECN เนี่ยมันต่างกับ e standard ยังไงใช่ไหมผมถ้าเป็นบัญชี standard ครับผู้ชมนะครับฝากถอนขั้นต่ำเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าของ standard จะไม่มีค่าคอมมิชชั่น แต่มี spread อันเนี้ย นะครับ spread จะแคบผู้ชมนะ spread เนี่ยมันจะแคบมากหมายความว่าไอ้ราคา bid กับ offer เนี่ยมันจะชิดกันมาก แต่ต้องแลกมากับการเสียค่าคอมตอนเปิดปิดออเดอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเทียบต้นทุนการเทรดคุณผู้ชมต้องเทียบว่าก็คือค่าคอมของ raw กับ spread ของตัว standard ครับผมว่า1หลอตเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอะไรประหยัดกว่าคุณผู้ชมต้องลองเทียบดูนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเข้าในจุดที่มันแม่นกดตรงไหนได้ตรงนั้นกดตรงไหนได้ตรงนั้นเนี่ย raw จะดีกว่า spread มันแคบมากแต่มันต้องจ่ายค่าคอมเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่แบบว่าจะได้จุดแม่นๆเนี่ย raw ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบโอเคก็ยอมเสียค่า spread เนี่ยก็ได้แต่ก็ไม่เสียค่าคอมนะครับก็จะเป็น standard เป็นหลักเนาะนี่คือ ทั้ง2อย่างเนาะต่างกันแค่นี้ก็คืออันเนี้ยมีค่าคอมอันนี้ไม่มีค่าคอม แต่อันเนี้ย spread แคบกว่าด้วยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมบัญชีจะมีประมาณนี้ เนี่ยครับ2สเปคนี่คือถือว่าโอเคคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ด้วยความที่มันมีหลากหลายแบบนี้แหละผมก็เลยเคาะไปเคาะมาจะเอาโบรกไหนมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีก็เลยได้ vantage มาคุณผู้ชมมันมีให้เลือกหลากหลายเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้งานไปเรื่อยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เลือกครับผมว่ามันเป็นอะไรไงบ้างดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีเพราะว่า Vantage ไม่ได้จ่ายตังค์ก็รีวิวตรงไปตรงมาคุณผู้ชมไปเลยนะครับฝากถอนขั้นต่ำชมนะครับฝากขั้นต่ำ50ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถอนขั้นต่ำ30ดอลลาร์ระบบอัตโนมัติก็คือฝากถอนเข้าทันทีแล้วก็ถอนล่าสุดก็คืออย่างที่ผมไปครับผมว่าเข้าเลยไม่เกิน 2-5 นาทีและที่สำคัญไปกว่านั้นคุณผู้ชมนะครับสามารถฝากได้หลายช่องทางและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ผมเลือก Vantage มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ เขามีกระเป๋า crypto wallet ด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเทรดได้กำไร คุณผู้ชมเก็บเป็นคริปโตได้ สะสมไปอาจจะสัก 3-4 พันดอลลาร์ก่อนก็ได้ แล้วค่อยโอนเป็น USDT เข้าไปบัญชีคริปโตของตัวเองสำหรับคุณผู้ชมบางท่านต้องการใช่ไหมล่ะ เรื่องของ trick เล็กๆน้อยๆในการถอนเงิน Vantage มีกระเป๋าคริปโตแล้วนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฝากเป็นคริปโตได้ แล้วก็ในอนาคตคุณผู้ชม ปลายปีเนาะไม่รู้ว่าจะมาหรือยังก็คือการแบบ stake กับคุณผู้ชม stake แบบฝากคริปโตกินดอกอะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะมีดอกเบี้ยเรื่องของ USD เรื่องของ USDT แบบนี้ให้นะครับก็ต้องเราดูทีว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกที แต่ว่า อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือกระเป๋าคริปโตคุณผู้ชม อันนี้ข้อดีเลยนะ ผมชอบอันนี้แหละอีกหนึ่งอย่างเนาะไหนๆก็ใช้ Vantage แล้วครับผมก็เลยไปดิวมาให้คุณผู้ชมครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่อยาก support แล้วก็เปิดพอร์ตกับทางช่องเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์เขาก่อน หรือไม่ก็เปิดพอร์ต demo มาลองเล่นก่อนได้นะครับ rebate สูงสุดนะครับจะได้6ดอลลาร์ต่อหลอดก็คือสมมติว่าคุณผู้ชมเทรดไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีเงินคืนให้ก็คือเวลาคุณผู้ชมเทรด Broker อื่นใช่ไหมเทรดปกติแบบเนี้ยมันก็จะเสียค่า spread ไอ้ที่ผมพูดถึงว่าค่า spread เมื่อกี้อยู่แล้วคุณผู้ชมเสียอยู่แล้วก็คือเสียเลย แต่อันเนี้ยก็จะมีคืนให้เราครับผม6ดอลลาร์ต่อหลอตนะครับแล้วก็มีโบนัสให้นะครับหลังจากเทรดเนี่ย rebate ก็จะเข้าไปที่กระเป๋าของผู้ชม ในแอป Vantage นั่นแหละคุณผู้ชมก็ไปถอนเอานะครับก็ประมาณนี้ผู้ชมนะครับยิ่งเทรดเยอะก็คือได้เงินคืนเรื่อยๆด้วยนะครับใครสนใจนะครับเปิดพอร์ตตัวของ Vantage ผู้ชมผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ description หรือว่าทักมาที่เพจได้นะครับ เรื่องของการ support คุณผู้ชมนะครับ Broker A-book เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมนะแล้วก็ติดต่อยากต้องคุยภาษาอังกฤษนะครับ ของ Vantage เนี่ยนะครับมี support เป็นคนไทยคุณผู้ชมติดปัญหาอะไรนะครับก็ทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับติดต่อทีมงานให้แก้ปัญหาให้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามอะไรยังไงนะครับเกี่ยวกับ Vantage เพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยอะไรที่ผมรู้นะครับผมก็จะตอบคุณผู้ชมไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่ข้อมูลยังไม่แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามกับ Broker Vantage แล้วมาให้คำตอบผู้ชมคุณผู้ชมถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับทีนี้คุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆนะครับผมว่าเอ้ย A book มันดีกว่า B book ยังไงใช่ไหม คือ Broker A book คุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีกราฟบน Trading View เหมือนกันแน่นอนคุณผู้ชมว่า Vantage มีกราฟบน Trading View ไปดูที่หน้า Trading View กันเลยครับจากที่ผมเล่นดูนะครับแล้วก็ลองทดสอบดูครับผม ผมก็จะไปเทียบกราฟครับผมว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์ของ Vantage เนี่ยนะครับตรงกับ Broker อะไรนะครับเท่าที่ผม test ดูก่อนหน้านี้คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมสามารถดู time frame 1ชั่วโมงแล้วก็4ชั่วโมงได้เนาะ ถ้าดู 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเห็นชัดกับผมว่าตรงกับอะไรนะครับ 2 ชั่วโมง 57 กับ 2 ชั่วโมง 55 นะครับ ของ Vantage เนี่ยเป็นออสเตรเลียเหมือนกันนะครับชม แท่ง 4 ชั่วโมงเหลือ 2 นาที 55 อันนี้ 2 นาที 57 ครับผม เหลื่อมกันหลักนาทีเนาะคุณผู้ชมนะครับ เหลื่อมกันหลักนาทีเนาะสำหรับตัวของ IC Market คุณผู้ชมนะครับ เป็นของ IC Market เนาะ IC Market แล้วก็ Vantage เนี่ยนะครับ ก็ห่างกันหลักนาทีครับผม ก็คือ 57 กับ 55 ประมาณนี้ 2 นาทีเนาะ ทีเนี้ยนะครับ ลองเทียบกับโบรกอื่นดูครับผม อันนี้ของ Vantage เนาะฝั่งซ้าย ของฝั่งขวาเนี่ยนะครับ เท่าที่ผม test ดูเมื่อกี้น่าจะเหมือน Pepperstone นะคุณผู้ชมนะครับ 2 นาที 54 57 56 5 ใช่ครับผู้ชม ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้นะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะตรงกับ Broker Pepperstone เนาะ ทีนี้นะครับไปดู OANDA สิว่า OANDA ได้ไหม XAU USD OANDA เนี่ยนะครับ ก็จะไม่เหมือนเห็นไหมเนี่ยเหลือ2ชั่วโมง54นะครับ1ชั่วโมง54คือ time frame 1ชั่วโมงอ่ะมันเหมือนกันหมดคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะดูเซิร์ฟเวอร์เดียวกันไหมเนี่ยดู 4 ชั่วโมง ก็จะเห็นผมว่ามันเปิดปิดพร้อมกันหรือเปล่านะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับก็ต่างกันอยู่นะครับสำหรับตัวของ OANDA ไปดูโบรกอื่นสินะครับมีอะไรบ้างนะครับเราตรงกับ Pepperstone เนาะนะครับสำหรับ Vantage เนาะ Eightcap อะไรเป็นไง Eightcap ตรงไหมเนี่ยนะครับ Eightcap ใช่ครับผมนะครับตรงกับ Eightcap ด้วยนะครับผม Vantage ตรงกับ Eightcap แล้วก็ Pepperstone นะคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมจะใช้หลายกราฟในการวางแผนPepperstone นะครับดู forex.com สิตรงไหมเนี่ย forex.com ใช่ครับผู้ชม forex.com ก็ตรงนะครับตรงเหมือนกันนะครับ ก็ 4 ชั่วโมงเนาะนะครับเทียบเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็นี่คือข้อดีแล้วก็ความน่าเชื่อถือหรือว่าการลงทุนของโบรกเกอร์ที่เป็น A-book ส่วนใหญ่คุณผู้ชมเขาจะแบบอาจต้องเสียค่า liquidity provider เอ่ยต้องเสียค่าซื้อข้อมูล Data ต่างๆ มาให้ User ใช้นะครับ รวมถึงเอากราฟของโบรกเกอร์ตัวเองขึ้น Trading View ได้เนี่ย ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของโบรกเกอร์เขานะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับเรื่องของกราฟของตัว Vantage เนี่ยมันตรงกับโบรกเกอร์อันไหนบ้างนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะวางแผนใช่ไหมสมมติว่าผมจะวางแผนอันนี้เป็นแผน Day Trade อีก Broker หนึ่งเป็นภาพใหญ่แบบนี้ผมก็จะ add กราฟของ Pepperstone เข้ามา add กราฟของตัวไอเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ Eightcap เข้ามาเพิ่มเติมเพราะว่า 4 ชั่วโมงมันก็จะเป็นกราฟอันเดียวกันแหละ ถ้าผมจะเทรด 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเทรด 1 ชั่วโมงเนี่ยโบรกไหนก็ได้ครับผมมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติมที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้สำหรับใครที่สนใจเปิดพอร์ตยังไง หรือว่ามีคำถามอะไรก็ทักได้ที่ใต้คลิปนะครับ